ราคังวะการิงพลังสาธุ เสร็จแล้วยังมงคลออกจากศีรษะแล้วพัน
หนัก4 บาทให้1 เส้นไม่ต้องรอจองคิวให้จองได้เลย ในวันนี้
ทุกกองบุญของวัด วันนี้ เตรียมพร้อม
มีความสุขสุขขังโสอธิคันชติเยย่อมได้ประสบสุข
แล้วก็ในส่วนของพี่น้องที่มาแล้ว นะครับ100 บาทรับเหรียญ นะเนื้อทองแดงมันปู
ขอเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
จ้ะ มีสีน้ำเงินสีแดงสีเขียว เพราะเกิดวันอะไร ผ่านก็ต้องตั้งใจ เอาฝามาต่อสักใบก่อนชื่อที่โกศกนะ ลงชื่อที่โกศก300 บาทไหนกันได้ นะครับจาก เอาใครจะต่อยอดซ่อมโบสถ์มาเลยปิดไว้ตลอดเวลานะยกเว้นเราทานอาหารนะครับ เอาใครอยากลงนะเศรษฐีหลวงพ่อ นะหลวงพ่อโน่น นะทำบุญกระเบื้องทำบุญถวายสังฆทาน ได้เลย ถือว่า เราวันนี้เรามีโอกาสพระป่า ถวายพระประธานนะในโบสถ์นะครับสังโฆโอคาลามังสีนาทาริสาธุ โอ้โหทำบุญว่าไหนจะได้เลยด้วย 1,000 บาทรับเลทข้อมือไป นะจาก 2,000 จาก 2,999 บาท ใคร 80 70 80 ปีแล้ว
วันนี้จะมีสายทานและจัดทานก็แวะเวียนกันมานะพี่นะ ร่วมด้วยช่วยกันกันก่อนนะพี่นะ
เนื่องจากทำมาหากินไม่ได้ การทำมาหากินไม่ได้หลวงพ่อก็จะนำไปบริจาค ลงชื่อที่พิธีกรก่อนได้ นะครับถือว่าเรามีโอกาสที่จะสร้างที่งานที่จะมาพิชิตนะ ซึ่งบุญและบารมีร่วมกัน เวลาแต่เวลารับประทานอาหารถอดได้ นะป้องกันคัตเตอร์ นะครับจะมาใหม่รับดอกไม้ใครจะร่วมทาสีโบสถ์
จงรักษาทานสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณพระวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย
กุศลนะครับ เก้าอี้การกุศลก็
ขอเชิญครับ
มาเชิญร่วมกับเศรษฐีโภคทรัพย์ กับหลวงพ่อกฤษนะครับนะ วันนี้เศรษฐีโภคทรัพย์นะเจ้าของเศรษฐี
มีความสุขสุขขังโสอธิคันชติเยย่อมได้ประสบสุข
แล้วก็ในส่วนของพี่น้องที่มาแล้ว นะครับ100 บาทรับเหรียญ นะ เนื้อทองแดงมันปู
ทำสำหรับญาติโยม ชาวปทุมธานี เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเปิดงานวันแรกของวัดตะพัง
ครับ
ซึ่งว่าเป็นการสืบสานประเพณี ลอยกระทงและก็ลอยเทียนประทีปนพเคราะห์
ครับ
แล้วก็กองบุญต่างๆมากมายที่ทางวัดเปิดเพื่อที่ จะได้เจริญในศรัทธาของญาติโยมนักบุญทั้งหลาย
ครับ
ในวันที่ 19 ก็ทางวัดของเราก็จะมี การอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์
ครับ
ตำราโบราณ ก็ถ้าใครที่จะสะดวกที่จะมาร่วมในการอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ ในการ เสริมสร้าง ปัญญาบารมีเสริมสร้างกุศลบุญราศี
ครับ
สลัดเสนียดจันไรให้บำราบขาดสูญไป เพราะว่าปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวซึ่งว่าตำราโบราณของเรา แล้วก็เป็นการลอยกระทงนพเคราะห์ ลอยความสิ่งไม่ดีสิ่งที่เราเจอมาในระยะเวลา ปีหนึ่งเดือนหนึ่งหรือ3 เดือน 4 เดือนก็ตาม ให้เรารู้สึกแจ่มใสมีความสุข ได้ดูหมอศพต่างๆมากมาย
ครับ
แล้วก็ มาร่วมกันแม้แต่ว่า มีลิเกทั้งหมดก็ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 21
ครับ
แต่ในป้ายก็จะออกวันที่ 20 แต่ว่าโยมช่วยมาอีกหนึ่งคืน
ครับ
ก็เลยหวังว่าที่จะให้วัดได้มีปัจจัยได้
โอ้โหแต่ชื่อเรียกหลวงพ่อเลยเนาะ
ทนุบำรุง
ครับ
ในถาวรวัตถุที่บังเกิดขึ้นก็ฝากญาติโยมชาวปทุมธานี
หมดวันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ นะ เวลา 3 ทุ่ม
ครับ
ถ้าไม่มีที่เที่ยวที่ไหนก็มาที่วัดตะพังเรา
ถวายพระป่า นะ ถวายพระป่าตอน
ครับ
นะ
นี้ นะครับให้กับทาง